สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการเปิดกล่องสุ่มจากเพจบอร์ดก่อนนอนกันนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือคุณโจบอร์ดก่อนนอนนะได้เกมมาเกมหนึ่งครับ คือ Marvel Zombie ครับ และเขาก็เนี่ยอยากจะทำเกมสนุกๆให้ลูกเพจนะฮะโดยการทำการจับฉลากกล่องสุ่มครับ มูลค่า 3,000 บาท นั่นหมายความว่าทุกๆคนนะฮะที่อยากจะลองได้เกมนะครับ คุณจะต้องจ่ายเงิน 3,000 บาทครับ เพื่อไปเป็นสิทธิ์ลุ้นในการได้รับ Marvel Zombie มูลค่าเป็นหมื่นเลยนะ หลายหมื่นแหละนะครับหมื่นกว่าบาทอะนะครับ โดยที่เขาจะมีการจับรางวัลนะว่าใครจะได้รางวัลไปนะครับ ซึ่งผมก็ตกรอบไปนะในช่วงประมาณสัก 4-5 คนสุดท้ายนะ คือไม่ได้ถึงฝั่งฝัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้เกมที่จะได้คืออะไรล่ะ เกมนี้ก็คือจะเป็นเกมที่คุณโจเขาคัดมาแล้วว่าอยากจะให้ทุกคนนะครับ โดยที่มูลค่าไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท ผมเนี่ยไม่ได้ตัวของ Marvel Zombie ก็จริง แต่เรามาลุ้นกันหน่อยว่าเราจะได้เกมอะไรในกล่องนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่ากล่องหนักมากๆนะแล้วก็ number คือ 90 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าเนาะ เพราะว่ากล่องมันใหญ่มาก ผมไม่สามารถถ่ายคลิปด้วยวิธีปกติได้นะ ผมก็ต้องมาวางที่พื้นนะครับ ฟืบนะ แล้วก็กรีดเปิดครับ เรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้เกมอะไรกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้เกมอะไรนะ แต่ข้อภาวนาไม่ใช่เกมที่ผมเคยมีแล้วแล้วกัน หรือเป็นเกมที่ผมแบบ เคยเล่นแล้วนะ ถ้าไม่เคยเล่นก็ดีครับ เพราะว่าเราจะได้อะไรครับ เราจะได้สนุกกับมันนะ ในการอ่านรีวิวแล้วก็เล่นมันนะครับ ฟืบ โอเค จะเห็นเกมแล้วฮึบ เหมือนจะมีประมาณ2เกมนะ อันนี้ผมขออนุญาตขยับเปิดนิดนึงฮึบ มาแล้วครับ เกมนั้นก็คือ โอ้โน นั่นคือเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งนั่นเองนะครับ โอ้โห กล่องใหญ่มาก เห็นแล้วผมเครียดแทนเลย โอ้โห เกมนี้คือมูลค่าเกินแน่นอนผมบอกเลย นี่ครับ ถ้าใครเห็นตัวอักษรเล็กๆ ก็คงจะเห็นแล้วเนาะว่าเป็น Aeon End นะครับผม โอ้โห กล่องใหญ่มากครับ เป็น big box หรือเปล่า นะ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบบิ๊กเบิ้มมากนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะ seal แล้วให้ทุกคนดูกันครับผม แกะออกมาแล้วครับ นั่นก็คือ Aeon End นะครับผม Legacy of Grave Hole นะครับ A Co-op Deck Building Game Sydney Engelstein Nick อ๋อ คือนักออกแบบชื่อนักออกแบบข้างล่างนี่นะครับ เป็นกล่องใหญ่มากๆนะ เกมนี้ก็เล่นได้ตั้งแต่ 1-4 คนนะครับ ผมมาดูข้างหลังก่อน จริงๆเรียกว่าข้างหลังก็ไม่ถูกนะครับ 1-4 คนใช้เวลาการเล่นนะครับ 60 นาที แล้วก็อายุ 14 ปีขึ้นไปนะ แต่ว่า 60 นาทีผมว่าน่าจะเป็น episode มากกว่า งานสวยมากๆนะครับ กล่องนี้นะ โอ้โห เรียกว่าอลังการงานสร้างมาก เรียกว่าอะไรใหญ่ใหญ่แล้วก็แบบ น่าจะเป็นตัวจบนะตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ใครรู้ในคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับ ว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวจบของ Aeon's End ตัวหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ แล้วก็เรียกว่ามีครบตัวนี้ก็น่าจะเล่นได้ยาวๆหลายปีเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ครับ นี่ จดหมายปิดผนึกครับผม ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าน่าจะเป็นจดหมายขอบคุณนะครับ จากทางเพจบอร์ดก่อนนอนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดซีลนิดนึงครับ ว่ามีข้อความอะไรอยู่นะ ก็ขออนุญาตนะครับ ถ้าเป็นเรื่องความลับเราอาจจะไม่ได้ลงให้ดูนะ แต่ถ้าไม่ใช่ความลับเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับฟึบนี่มีคำนี้ออกมาครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่สนับสนุนกิจกรรมสุ่มก่อนนอนนะครับ แล้วก็มีภาพสวยๆหนึ่งภาพให้เรานะ โอ้โหเรียกว่า ใส่ใจในการหาโปสการ์ดมาด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะสำหรับการร่วมเล่นสุ่มก่อนนอนของเขานะครับ ผมก็คิดว่าก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับ สนุกสนุกนะ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ตัวของรางวัลใหญ่หรอก แต่ก็คาดหวังว่าเขาจะมีเกมอะไรแนะนำมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับ บางเกมผมก็คิดว่าเฮ้ยน่าสนใจนะเดินดู list รายการเกมแล้วเนี่ยครับ น่าสนใจหลายเกมเลย แล้วเราก็ได้เกมนี้มานะ ก็ถือว่าขอบคุณคุณโจนะครับสำหรับการส่งมอบเกมสนุกๆมาให้ได้เล่นกันนะครับ ยังไงผมมีเวลาผมอาจจะค่อยๆอ่านนะ เพราะดูจากปริมาณของแล้ว ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ในการเล่นเกมนี้แล้วก็อ่านนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวเกมอะไรนะ หรือว่ากล่องสุ่มอะไรหรือทำอะไรก็ตามนะ ติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ